ให้อยู่ในปริมาณต่ำ
เข้ารถละ
ตรงกับเทรนด์การดูแลสุขภาพของชาวจีนนะคะ
โอ้โหเดินเอารถจอดตรงนี้ก็ไกลเหมือนกันแหละ
เน้นการทำตลาดออนไลน์มากขึ้นนะคะบนเว็บไซต์โซเชียลมีเดียตางๆ
เพราะว่า ไปซื้อข่องโลตัสไม่ได้มันไม่มีที่จอดรถ
ซึ่งทางกระทรวงอุตสาหกรรมก็เผยว่าไทยส่งออกเครื่องปรุงอันดับ
ก็เลย ไม่ได้ซื้อในโลตัสก็มาซื้อตลาดอย่างเดียว
หกของโลกนะคะ ข้อมูลจากศูนย์อัจฉริยะเพื่ออุตสาหกรรมอาหารกระทรวงอุตสาหกรรมก็พบว่า
ต้องยอมรับ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยโอ้โหไทยส่งออกมูลค่ากว่า
ไม่มีคนขับให้อะเนาะทำไงได้ ในตลาด
เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้านเหรียญสหรัฐนะคะมีอัตราเติบโตเฉลี่ยที่
ก็ได้กินหน่อไม้ละเมื่อกี้นี้ซื้อหน่อไม้มา
ห้า ปีร้อยละห้าสิบหก
แต่แต่เห็ดถอบเรายังไม่ได้กินนะ
โดยตลาดส่งออกเครื่องปรุงรสของไทยอยู่ในสามภูมิภาคสำคัญค่ะ
เห็ดถอบอะ
ก็มีทั้งภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ยุโรป แล้วก็อเมริกาเหนือนะคะ นายกรัฐมนตรีพร้อมสนับสนุนอุตสาหกรรมเครื่องปรุงรสของไทย ซึ่งก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของซอฟต์พาวเวอร์ด้านอาหารที่สามารถขยายตลาดส่งออกได้มากขึ้นนะคะ
ขับไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวนะจะ
ด้วยเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเครื่องปรุงรสทั้งชูรสชาติ สร้างความกลมกล่อม สร้างเสริมเกี่ยวกับศักยภาพนะคะ
ตั้งกล้อง
เสริมสีสันให้อาหาร
ยูทูบเบอร์ ผู้โดดเดี่ยว
ความหลากหลายที่เป็นทางเลือกให้กับผู้บริโภคนะคะโดยจีนก็ถือว่าเป็นตลาดที่มีศักยภาพ
ไม่มีคนช่วยช่วยอะไร
เป็นประโยชน์กับผู้ประกอบการถ้าหากได้รับการผลักดันแล้วก็ส่งเสริมให้เติบโต ก็จะมีการแข่งขันในตลาดเพิ่มขึ้น
ขับไปเรื่อยๆ
ยกระดับเรื่องของการผลิตได้ด้วยนะคะ ต่อกันที่บทเพลงตามคำขอนะคะ จากอำเภอเชียงดาวค่ะ สิบสี่ อีกครั้ง
ตั้งไปทางถนนมันก็จะเป็นยังไงวะ
ครั้งแรกที่เราได้เจอกัน วันนั้น เธอเป็นเหมือนฝันที่ฉันตามหา เมื่อฉันมองเธอเธอประสานสายตา ต่อตา เออ จากรอยยิ้มที่เธอส่งมาจากเวลาที่เราใกล้กันจับมือเธอไว้ข้างใจฉันแค่นาที เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอนสิบสี่ ตอนที่ฉันมีแฟนคนแรก
ยังอยู่ในช่วงตลาดอยู่นั้นเนี่ย ไม่พ้นไม่ได้ออกถนน
ลึกๆข้างในมันหวั่นมันไหว
ถนนใหญ่นะ
แปลกๆ เธอรู้ไหมฉันเหมือนสิบสี่อีกครั้ง
เพลงก็เพราะดีเนาะ เออดีจัง
อารมณ์แบบนี้มันหายไป
เออ ความรู้สึก
สักพัก
ใครก็ช่างมาเปิดเพลงนี้
เคย โดนเรา
ตรงกับความรู้สึกของเรา
ตายที่ข้างในยัง ฉันพบ ไม่ห่าง จากรอยยิ้มที่เธอส่งมาจากเวลาที่เราใกล้กันจับมือเธอไว้ข้างใจฉันแค่นาที เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอนสิบสี่ ตอนที่ฉันมีแฟนคนแรก ลึกๆข้างในมันหวั่นมันไหวแปลกๆ เธอรู้ไหมฉันเหมือนสิบสี่อีกครั้ง
หันมาทางนี้อีกแล้วไม่รู้เมื่อกี้มันไปถ่ายอะไรนะเราก็ ตกลงหันมาทางนี้ดีกว่า เออ
จากรอยยิ้มที่เธอส่งมาจากเวลาที่เราใกล้กันจับมือเธอไว้ข้างใจฉัน
ซอยแคบ จะออกถนนใหญ่ละ
เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอนสิบสี่ ตอนที่ฉันมีแฟนคนแรก ลึกๆข้างในมันหวั่นมันไหว
แปลกแปลก
เธอรู้ไหมฉันเหมือนสิบ
สิบสี่อีกครั้งเพลงเพราะ ฉันเหมือนตอนสี่อีกครั้ง
เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอนสิบสี่ ตอนที่ฉันมีแฟนคนแรก ลึกๆข้างในมันหวั่นมันไหวแปลกๆเธอรู้ไหมฉันเหมือน
สิบสี่อีกครั้ง ดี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 
ฉันเหมือน
สิบสี่อีกครั้ง เสือหรือใครน่าจะเสือ
สิบสี่อีกครั้ง
โอ้สิบสี่นี่ก็จิ๋วไปเนาะ ต้องเหมือนสิบเจ็ดสิบแปดนี่ใครยังชั่ว นี่คือทางเส้นนี้เป็นทางที่ไปอำเภอปายเนี่ย จะเป็นทางเก่าสายเก่าเป็นทางผ่านตลาด ทางใหม่และโล่งนู่นอยู่ทางบ้านเรานู่นเป็นบายพาส โอ้เพลงเพราะอีกแล้ว โอ้เพราะมากเลย เพลงอะไรเนี่ยเดี๋ยวต้องหัดร้อง เพลงอะไร
ในทุกวันไม่จากไปไหน
จากไปไหน
สูดกลิ่นหอมใต้ลมอาจจางจืดหาย ดอกไม้งามเพียงใดร่วงโรยสักวัน แต่ความรักของฉันที่มี ให้
กา
กัน ไม่แปรผันไม่เคย
เหมือนเราเคยหัดร้องนะเพลงนี้เดี๋ยวต้องไปเปิดดู ที่เราจดจดไว้ในสมุด
เงาเฝ้า
เขา
เคียงหัวใจ
หั วใจ
เป็นมือใกล้ ข้างกัน นี่คือเพลงรัก
จากฉัน
จากฉัน ยังให้เธอฟังตลอดไป
เหมือนคนร้องจะเป็นนายกอบตเชียงรายอะนายก
ในทะเล
อะไรไม่ใช่อบตจังหวัดอะนายกเทศมนตรีสวยด้วยนะ น่าจะใช่นะ
ท้องฟ้าครามกลายเป็นเมฆดำมืดมน แต่จำไว้เธอยังมีฉัน
ทั้ง
ทั้ง
ค
คน
น
ที่รักเธอไม่เคยเปลี่ยนไป
อ่านี่เข้าสู่เส้นทางเป็นป่า มองข้างกายมีสักคน หัวใจ รักจากฉัน จะหันกล้อง ไปทางวิวก็ก็หันไม่ได้เพราะมันต้องสูงมันติดไอ้คอนโซลรถมันก็ต้องหันมานี่ตั้งได้ มันก็มีขาตั้งอยู่นะแต่ว่ามันไม่นิ่ง อยากจะ อยากจะถ่ายไปทางวิวข้างทางนะวิวสวยนะ ก็มีนักบางคนนักท่องเที่ยวบางหลายคนอ่ะเขาบอกว่า ไปปายนะพอไปถึงตัวอำเภอเมืองปายก็ไม่มีอะไรมีแต่ฝรั่งมีแต่นักท่องเที่ยว ความงามมันอยู่ตรงสองข้างทางเนี่ยตั้งแต่แม่แตงไปเนี่ยเออก็จริงนะเนี่ยความจริงว่าจะถ่ายแล้วมัน กล้องมันหันไปไม่ได้เพราะมันโยก หันมาทางนี้มันเอียงแล้วมันต่ำ ถ้า ถ้าจะหันไปทางถนนมันต้องสูง ให้พ้นคอนโซลรถเนี่ย ยูทูบเบอร์สมัครเล่นนะ อาศัยเราชอบถ่ายรูป เราก็ไม่ได้คาดหวังว่า <laughs> จะมีคน ติดตามแล้วก็ดูโฆษณาให้มีโฆษณาเข้าเงี้ย ก็ ยูทูบเบอร์ช่องดังๆเขาได้เดือนเป็นแสนเลยนะ เขาตั้งใจเธอออกบ้านทุกวัน ถ่ายทุกวันวันละหลายคลิปอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ อาศัยชอบถ่ายรูปก็ <laughs> สองสามวันคลิปนึงอะไรอย่างเงี้ย วันนี้พอดีออกมาตลาดก็เลยเออสักหน่อย ใกล้จะถึงบ้านเราแล้ว เราจะจอดแวบๆตรงนี้หน่อยนะมันอาจจะแปดนาทีแล้วก็ได้ จอดก็ไม่ได้รถตามหลังมาเดี๋ยวด่า ต้องจอดต้องติดไฟแดงนะ นี่นี่แหละห้าแยกข้างหน้านี่แหละคือ ห้าแยกที่ว่า ห้าแยกปายที่จะไปปายไปเชียงใหม่ไปแม่มาลัยแล้วก็เข้าบางปาวีน ที่เรานำเสนอขายที่เนี่ยตรงนี้แหละ ติดไฟแดง อ้าวไฟเขียวแล้ว โชคดีจังไฟเขียว
ดีไม่พอ ไม่เหมือนใคร อย่างเธอเจอเข้าใจ กันใช่ไหม ที่ฉันเป็น ในหัวใจไม่เคย
โอ้เป็นยี่สิบนาทีแล้วมั้งเนี่ยเนี่ยเราจะถ่ายให้ดูตรงนี้แหละเอาละโอ้มันถ่ายไม่ได้นะเดี๋ยวก็อาจจะลบเลยก็ได้ หลายนาทีแล้ว